ครับ สวัสดีครับ บทนี้นะครับก็จะมาต่อกันด้วยบทที่ 4 นะครับ หลังจากเราเรียนกันไปแล้ว 3 บทนะครับ การสร้าง grid line การสร้างวิว และการใช้คำสั่ง steel ไปแล้วนะครับ ทั้ง 3 บท ต่อมาบทที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของ การใช้งานคำสั่งในกลุ่มคำสั่ง modify นะครับ ก็จะมีหัวข้อตามนี้นะครับ แต่ก็จะมีสอดแทรกให้ในส่วนของการ เลือกวัตถุการเปิดปิด snap นะครับหลักๆแล้วก็จะมีนี่ครับกลุ่มคำสั่ง modify ก็จะมีการ move แล้วก็การ copy แล้วก็การ move copy ในแต่ละแบบในส่วนของ special นะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เครื่องมือทุกพวกนี้ก็ เป็นเครื่องมือพื้นฐานเลยนะครับ ถ้าเรา move กับ copy ไม่เป็นก็ เหมือนจะทำงานลำบากนะครับ โอเค มาดูวิธีการใช้งานกันครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องการเลือกวัตถุนะครับ หรือ Object นั่นเอง ใน Tekla นะครับก็จะมี การเลือกวัตถุเหมือนหลักการ AutoCAD เลยนะครับง่ายๆ คนที่เคยใช้ CAD แล้วก็จะ รูปแบบเดียวกันนะครับ วิธีที่หนึ่งครับ วิธีหนึ่งก็คือการคลิกเลือกที่ตัวมันครับนี่ครับ เราอยากจะเลือก beam ใช่ไหมครับก็คลิกแต่มันจะมี trick นิดนึงก็คือเหมือนกับว่าพยายามคลิกที่ขอบๆนะครับ อย่างเงี้ยเลือกเลยครับ คลิกที่ตัวมันครับเห็นไหม คลิกครับคลิกเลือก วิธีที่สองครับ ลากครอบครับก็คือ นี่ครับครอบครับ ซ้ายมาขวา อย่างนี้ครับ ลากครอบครับ เห็นไหมครับ ซ้ายมาขวาครับ สังเกตดูวิธีการลากซ้ายมาขวา บีม2 3ท่อนนี้จะไม่ถูกเลือกนะครับ วิธีสองครับคือการเลือกครอบแบบซ้ายมาขวา ส่วนวิธีที่สามครับ การเลือกครอบแบบขวาไปซ้ายครับ ดูนะครับเนี่ย สังเกตขวาไปซ้ายจะแตกต่างจากขวาซ้ายมาขวาก็คือ เวลาขวาไปซ้ายนะครับ มันเวลาเลือกโดนวัตถุอะไรก็แล้วแต่ มันจะเลือกทั้งหมดครับเห็นไหมครับ นิดเดียวก็เลือกแล้วครับ แต่ถ้าซ้ายมาขวาเห็นไหมครับ มันจะเลือกเฉพาะวัตถุที่ครอบกันทั้งชิ้นครับ นี่อย่างวีท่อนนี้นะครับ สังเกตเสาสองต้นนี้ไม่ถูกเลือกเลยนะครับ การเลือกวัตถุก็จะมี3แบบนะครับ คลิก ครอบซ้ายมาขวา แล้วก็ขวาไปซ้ายเห็นไหมครับ โอเค นี่คือการเลือกวัตถุนะครับ ส่วนจะเลือกแบบหลายต้นถ้าเป็น AutoCAD ก็คือต้องคลิก ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันก็จะเลือกให้ได้เลย แต่ถ้าเป็น Tekla นะครับ จะต้องกด Ctrl นิดนึงครับ Ctrl ค้างครับ เลือกเห็นไหมครับ Ctrl ค้างครับ แต่ถ้าเราเลือกเกินเห็นไหมครับ เรากด Ctrl ซ้ำที่ตัวมันครับ มันก็จะไม่เลือกให้นะครับ หรือจะ Shift ค้างก็ได้นะครับ แต่ถ้า Shift ค้างจะแตกต่างกับ Control ก็คือเวลาเรากดซ้ำที่เดิมมันจะไม่ unselect ให้นะครับ หรือจะไม่เลือกให้นี่เอง แตกต่างกันนี่เองคือ Shift เหมาะสำหรับการเลือกวัตถุที่ต้องการจะเลือกทั้งหมด แล้วก็ซ้ำได้เห็นไหมครับแต่ถ้า Control ก็คือ ถ้าเลือกกด Control ซ้ำ มันจะไม่เลือกตัวนั้นนะครับแตกต่างกันนิดนึงครับถ้าจะเลือกวัตถุทั้งหมดโดยไม่สนใจ กด Shift ครับแต่ถ้าอยากจะเลือกบางตัวให้กด Control อะไรประมาณนี้ครับ นี่คือการเลือกวัตถุนะครับ ต่อมา การใช้ฟิลเตอร์ที่หนึ่งข้างล่าง นี่คืออะไรก็เหมือนกับว่าเป็น เครื่องมือช่วยแล้วกันครับ สังเกตตัวนี้โหมด standard ใช่ไหมครับมันก็คือ ให้เรา แบบมาตรฐานทั่วไป default จะเป็นตัวนี้นะครับแต่ผมถ้าเลือกเป็นตัวนี้คือ beam filter ใช่ไหมครับ ผมครอบทั้งหมดเลย มันจะไม่โดนต้นเสาครับยังไงก็ไม่โดนต้นเสาครับเพราะว่าเราเลือกเป็น filter beam ไงครับ เห็นไหมครับคอลัมน์ ผมเลือกยังไงก็ได้มันก็จะไม่โดน ตัวอื่นเลยครับเห็นไหมครับ ฝึกใช้ดูนะครับ เพจอย่างเงี้ยยิ่งเพจจะใช้บ่อยครับ ครอบไปเลยครับมันก็จะโดนเฉพาะเพจเห็นไหมครับฝาไปซ้ายได้เลยครับ โอเคตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วพยายามกลับไปที่ standard เหมือนเดิมนะครับ อย่างตัวนี้ก็ bolt เห็นไหมครับ ติ๊กเฉพาะ bolt ตัวเดียวถ้าเราติ๊กตัวนี้มันจะสีเทาๆเห็นไหมครับ มันจะตัวอื่นก็จะไม่เลือกเลยนะครับ เห็นไหมครับ bolt เห็นไหมครับเนี่ยครอบใช้คล้ายๆกันครับทีนี้ติ๊กที่รูปเอาครับ แล้วก็ครอบมันก็จะ ไม่เลือกเพจให้ครับเห็นไหมฮะ ติ๊กกลับตัวนี้ทุกครั้งครับ default มัน grid line ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ grid line ถ้าเราติ๊กออกมันก็จะคลิกยังไงก็ไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับนี่เป็นการเรื่องปรับวิวนะครับ ไม่โดนนะครับถ้าเราจะเลือก grid line คลิกที่มัน แล้วก็ติ๊กที่ตัวนี้เห็นไหมครับ ปกติมันจะปิดนะครับ เห็นไหมตัวใช้ฟิลเตอร์นะครับต่อมา การเปิดปิด snap ครับอันนี้ถ้าคนที่ใช้ CAD ก็ เรื่องเดียวกันเลยครับ ตัวนี้ก็ปกติก็ แต่ถ้าคนที่ติดตั้งโปรแกรมใหม่ๆมันจะเปิดไม่หมดนะครับก็เปิดให้หมดเลยครับ ยกเว้นตัวนี้ไว้ก็ได้ครับ ก็ snap ต่างๆก็นะครับสี่เหลี่ยมก็ปลายเส้นเหมือนเดิมวงกลมก็เส้น center วงกลมนะครับสามเหลี่ยมกึ่งกลางเส้น กากบาทคือจุดตัด ส่วนใหญ่คนที่ใช้ Tekla เป็น ก็จะน่าจะคนที่จะใช้ Tekla ก็น่าจะใช้ CAD มาบ้างแล้วนะครับ เห็นไหมครับลองดูครับผมตั้งเสาเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีนาฬิกาทราย คลิกที่ปลายเส้นก็จะมีสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ ผมปิดไปบ้างเห็นไหมมันจะมีสี่เหลี่ยม นี่ครับสี่เหลี่ยม กลางเส้นก็คือสามเหลี่ยมเห็นไหมครับนี่ snap ถ้าเราปิดมันก็จะไม่โชว์นะครับปกติก็คือเปิดนะครับ โอเคนะครับสำหรับ snap การออกจากคำสั่งคลิกขวาอิสระทุกครั้งนะครับ ต่อมาคำสั่ง หัวใจหลักนะครับการ move ครับ เอาตัวอย่างตรงไหนดี ต้นนี้แล้วกันผมจะ ย้ายต้นเสา เอาต้นริมนี้ดีกว่า วิธีการหมุนนะครับทวนให้กด Ctrl ค้างกดเมาส์ปุ่มกลางพร้อมกันนะหมุนนะครับ โจทย์คือผมจะย้ายต้นเสา A2 ต้นนี้ มาอยู่ที่ B2 นะครับวิธีการทำนะครับ คลิกที่ต้นเสาเลือกวัตถุก่อนครับ คลิกขวา Tekla มีนิดนึงนะมันไม่ค่อยยอมให้คลิกขวาที่ชิ้นงานนะครับคลิกขวาข้างนอกครับ เลือก move ครับการใช้คำสั่ง move นะครับ แล้วก็จับ snap จุดจับครับเหมือนเทค เหมือน CAD เลยครับผมก็คลิกที่จุดจับปลาย grid line ครับ แล้วก็ขยับเมาส์ วางครับนี่ครับ พยายามการ move พยายามใช้ปลาย grid line เป็นจุดอ้างอิงนะครับอีกครั้งหนึ่ง move กลับครับคลิกที่วัตถุคลิกขวา move ผมจะเลือกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ได้ครับ กลาง grid line แล้วก็มาตั้งฉาก หรือจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ นี่คือการ move นะครับการ move แบบการ move จริงมี2แบบก็คือ move อ้างอิง snap กับ move แบบป้อนระยะเมื่อกี้ที่เราทำก็คือ move แบบ อ้างอิง snap ครับดู move แบบป้อนระยะครับ move ผมจะ move ออกมา ด้านขวาด้านซ้ายนิดนึงสัก500ทำไงครับ คลิกที่ต้นเสาครับคลิกขวา move ผมว่าคลิกตรงไหนก็ได้ครับจริงๆคลิกตรงไหนก็ได้นะ คลิกครับแล้วขยับเมาส์ มาดู snap นิดนึงครับ ป้อน500 enter เห็นไหมครับนี่คือการ move แบบป้อนระยะ move กลับครับคลิกต้นเสาคลิกขวา move คลิกตรงไหนก็ได้ครับขยับเมาส์500 enter ครับ นี่คือการ move แบบป้อนระยะนะครับ โอเคมันจะมีสองแบบหลักๆนะครับ move แบบอ้างอิง snap กับ move แบบป้อนระยะ โอเคครับต่อมา Move Special ครับ มีอะไรบ้าง Move แบบ Linear ดูโจทย์นะครับเดี๋ยวผม จะให้มันไปทาง Move แบบ Linear ไม่ค่อยได้ใช้ครับข้ามไปก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะใช้เฉพาะตัว เราจะเรียนเฉพาะตัวที่มันได้ใช้จริงๆนะครับอันไหนไม่ได้ใช้บ่อยก็ไม่ต้องไปจำมันครับ เปลือง memory นะครับ Rotate ครับ จริงๆถ้าเป็น AutoCAD มันจะแยกกันอยู่นะครับแต่ใน Tekla มันจะอยู่ในกลุ่ม Move Special นะครับคำสั่งหมุน ดูนะครับ อย่างเช่นผมจะหมุน บีมตัวนี้ ให้มันได้สัก ยิงมาสัก45 องศานะครับ ผมไปที่ top view ง่ายๆก่อน top view ก็เป็น00ใช่ไหมครับ ไปที่ต้นเสาต้นไหนก็ได้ครับสักต้นหนึ่งต้นนี้นะ ดูนะ concept ในการหมุนก็คือ1เราจะหมุนใช่ไหมครับอันดับแรกต้องดูตรง view U C S แกนตรงนี้ก่อนต้องเป็นระนาบ x y เท่านั้นนะครับ แล้วก็ วิธีการทำงานนะครับก็ถูกครับมันต้องหมุนรอบแกน z นะครับเลือกวัตถุครับคลิกขวา Move Special Rotate ครับ โอเคอันดับแรกนะครับหลังจากเปิดขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาคลิกจุดหมุนกึ่งกลางครับคลิกครับ ป้อนองศาครับ45 องศา กด ป้อน45ปุ๊บให้กด move ตัวนี้ครับ อ๋อมันต้องซูมเข้าไปนิดนึงครับเห็นไหมครับได้แล้วครับ กดโอเค คลิกขวา interrupt ดูอีกทีครับเลือกวัตถุคลิกขวา Move Special Rotate แล้วก็คลิกที่จุดอ้างอิง ป้อนกลับกับ0ครับ กด Move โอเค เนาะ แสดงว่าเลือกไม่ถูกอะเลือกวัตถุคลิกขวา Move Special Rotate นะครับ Rotate กด จุดหมุน ครับ ป้อนอ๋อมันไม่ใช่เหมือนแคทนะครับมันต้องป้อนองศาเลยครับศูนย์มันก็ไม่หมุนนี่ครับป้อน45ครับ โอเคเรียบร้อยครับแต่ถ้าเราอยากจะกดไปอีกก็กดไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับ ให้มันกลับที่เดิมครับกดโอเคครับ นี่ ก็คือการหมุนธรรมดาครับแต่สังเกตข้อจำกัดก็คือจะต้องหมุนตามระนาบ x y เท่านั้นนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับ ต่อมาครับ คำสั่ง copy ครับ คำสั่ง copy นะครับ คำสั่ง copy คือตรงๆก็คือ copy นี่แหละครับอย่างเช่นผมกลับไปที่ตัว 3D ครับ ผมต้องการจะ copy ต้นเสาต้นนี้ต้นนี้ยังไม่มีต้นเสาใช่ไหมครับ ก็วิธีการใช้งานเหมือนคำสั่ง move ครับคล้ายๆกัน คลิกที่วัตถุก่อนครับ คลิกขวาเลือก copy ครับ สำคัญครับหลังจากเลือก copy ปุ๊บคลิกที่จุดจับครับผมจับ snap ปลาย grid line เป็นตัวอ้างอิงครับ แล้วก็มาแตะ นี่ครับคลิกขวา interrupt เพื่อจบคำสั่งเห็นไหมครับง่ายๆครับการ copy copy มาทางนี้บ้างครับ คลิกที่ต้นเสาคลิกขวา copy เห็นไหมครับคลิกจุดจับ คลิกจุดวาง สามารถวางต่อเนื่องได้เลยครับ โอเคการ Copy ก็เหมือนกันครับมีการ Copy แบบ อ้างอิง Snap กับที่เราทำไปเมื่อกี้ครับ กับการ Copy แบบป้อนระยะนะครับ ก็คือคลิกที่ต้นเสาคลิกขวา Copy Special Copy ธรรมดาครับโทษที Copy ธรรมดานี่แหละคลิกจุดจับครับขยับเมาส์มุด Copy ไปทางด้านซ้ายอีกต้นหนึ่งสัก 1,500 กับป้อนครับไปครับ Enter ความยาวก็จะห่าง Center ถึง Center นะครับ นี่คือการ Copy แบบ Special นะครับไอ้โทษที Copy แบบป้อนระยะนะครับ ต่อมาครับ Copy Special ครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับที่ได้ใช้กันบ่อยๆ Copy Special ก็จะมี Linear คืออะไร Linear ก็คือการ Copy แบบ พร้อมๆกันทีละหลายๆตัวนะครับมันจะเร็วขึ้นนะครับการทำงาน Rotate ก็ Copy ไปด้วยหมุนไปด้วยครับ Mirror ก็คือการแน่นอนครับเหมือน CAD เลยครับ การ Copy แบบพับแบบกระจกนั่นเองครับ ส่วน Copy แบบ Another Object ก็คือ การ Copy แบบใช้ วัตถุเป็นตัวอ้างอิงนะครับ สี่ตัวนี้ครับมีวิธีการยังไงนะครับ เรามาดูกันครับ โอเคเดี๋ยวผม มาฝั่งนี้แล้วกันสมมติผมจะการ Copy Linear Move ก่อนครับ คลิกขวาอันนี้ลบไป อันนี้ดีกว่าง่ายกว่าคลิกขวา Move จับ Snap นะครับมาวาง ดูนะครับผมจะ Copy Linear ให้ไปทาง ด้านกิจลาจีนี่7ต้นพร้อมกันเลยนะครับต้องใช้ Copy Linear ครับ คลิกขวาที่ต้นเสาคลิก เลือกวัตถุก่อนครับคลิกขวาต้นเสา Copy Special Linear ครับ โอเคต่อมาใช้ยังไง จำนวนที่ต้องการ Copy ครับ7ต้นก็คลิกไปที่ป้อนมาที่เลข7ครับ ไปตามแกนเลยครับแกน x ไปทางบวกด้วยนะครับ มัน 5,000 นะ ก็ป้อนเข้าไปครับนี่ค่าช่วงห่าง1ถึง2นี่ครับ ช่วง 5,000 แล้วก็มี7ต้นนะครับ กด Copy ครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็หมายถึงว่าอะไร expand ครับก็คือมันล้นจอล้นขอบเขตในการวาดกด expand ไปก่อนครับ คลิกขวาถึงว่ามันล้นเพราะว่า จริงๆลูกป้อนแค่6นะครับแต่ไม่เป็นไรเรา ก็ไปแล้วก็ลบทิ้งธรรมดาครับคลิกที่วัตถุกด delete ครับ ครับเห็นไหมครับการ copy แบบ linear ดูอีกทีนึงครับ เลือกต้นเสาครับ ผมปิดไปก่อนนะ คลิกขวา copy special linear ป้อน6ครับ ไปตามแกน x ใช่ไหมครับกด copy ตึ้งโอเคคลิกขวา interlock อันนี้คือการ copy special แบบ linear ต่อมา copy แบบ rotate คืออะไรอย่างเช่น ผมจะเอาเสาตัวเนี้ยเป็นคานด้วยเป็นเสาด้วย เดี๋ยวผมปรับแกนก่อนครับการปรับแกนก็จะมีใน หัวข้อหลักๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค ปรับ มาการปรับแกนนะครับ View Work Plane แล้วก็ โทษทีต้องปรับไปที่ตัว grid line หนึ่งก่อนครับ โจทย์คือ ผมจะเอาต้นนี้แล้วกันครับต้นฝ่ามือให้มัน Copy ด้วยเอียงล้มด้วยครับทำยังไงครับ แต่ตอนแรกครับอันดับแรกต้องปรับตัวนี้ให้เป็น XY ครับอย่างที่บอกถ้าใช้หมุนนะครับ คลิก Work Plane Set Work Plane Parallel ครับ To View Parallel เลือกตัวนี้ครับ Parallel to View Plane เห็นไหม แล้วคลิกที่หน้าจอทีนึงครับ XY ก็จะเป็นระนาบตามนี้ คลิกที่วัตถุ คลิกขวา Copy Special Rotate ครับ คลิกที่จุดหมุนครับ ต้องการเท่าไหร่มุด2 Angle 30ลองดูครับ เสร็จแล้วกดแกนกด Copy ครับ เห็นไหมครับกดโอเค นี่ครับก็จะไปตรงเนี้ย30 30นี่คือการใช้ Copy แบบ Rotate นะครับ ง่ายๆครับ เห็นไหมเพราะทำไมถึงต้องกลับมาที่แกนตรงนู้นเห็นไหมเพราะว่าเรามันจะได้ หมุนง่ายๆครับการเลือกแล้วก็ควรจะไปตามนั้นแกนนั้นด้วยนะครับ ต่อมา Mirror ครับ ตัดโจทย์เดินนี่แหละครับผมต้องการจะให้สองท่อนนี้ กับ Mirror มาทางซ้ายมือ ทำยังไงนะครับ ก็กลับไปที่ grid line หนึ่งครับ อันดับแรกนะครับต้องปรับตรงนี้เป็น XY ตอนนี้มันเป็นอยู่แล้วครับถ้าไม่เป็นก็ Work Plane แล้วก็ Parallel to View นะครับ Mirror ก็ทำอย่างนี้ครับเลือกวัตถุที่ต้องการจะ Mirror ก่อน คลิกขวา Copy Special Mirror ครับ เลือกคล้ายๆ CAD นะครับเลือกแกนพับครับดูครับหัวท้ายครับเปิด Snap นะครับ1คลิก2ครั้งครับ2กด Copy ครับ Expand ไปครับ กดโอเคคลิกขวาอิสระเห็นไหมครับ มันจะ Copy Mirror ไปดังที่เราต้องการครับเป็นการ Copy แบบกระจกนะครับ โอเคนะครับ Mirror เดี๋ยวได้เจอบ่อยๆในแบบฝึกหัดอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ Copy แบบ Another Object ครับดูนะครับ อันนี้ก็ใช้บ่อยมากครับ คืออะไรเช่น นี่เลยครับผมจะ Copy คาน มาวางนี่นะครับ ถ้า คานอย่างเงี้ยเรา Copy แบบ Another Object จะง่ายครับดูนะครับ ผมคลิกที่คาน คลิกขวาครับ Copy Special Another Object ปกติเราคลิก Snap ใช่ไหมครับ เราไม่คลิกครับ เราคลิกที่ต้นเสาครับเป็นตัวอ้างอิง แล้วก็คลิกวางนะครับ ปึ้งเอา เดี๋ยววางนะครับ มันจะ เร็วมากครับ แล้วจะแม่นเลยครับ เราไม่ต้องมานั่งเล็ง Snap ครับ คลิกขวาอิสระ เห็นไหมครับ เรียบร้อย คานกลางนะครับ ดูคานกลางนะ ผมคลิกที่วัตถุ คลิกขวา Copy Special Another Object คลิกต้นเสาเป็นตัวอ้างอิง คลิกต้นเสาวางไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการ Copy แบบ Another Object คลิกซ้ำ อันนี้อันตรายนะครับ ถ้าเจอคีย์ให้กด Ctrl Z ก่อนครับ เอาใหม่ คลิกขวาวัตถุ Copy Special Another Object คลิก 1 คลิก 2 คลิก 3 Delete นะครับ โอเค นะครับ หรือเราจะเลือก อ๋อ มันต้องเลือกตัวนี้ก็ได้ครับ คลิก วัตถุ คลิกขวา Copy Special Another Object อ๋อ ไม่ได้ อย่างนี้ถ้าเลือกครับมาตรงกลางอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเลือกต้นฉบับตัวนี้ครับ คลิกขวา Copy Special Another Object 1คนละฝั่งอ่ะ เพราะว่าคนละแกนนะครับ Copy ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวลบเอา โอเค โอเคนะครับสำหรับการ Copy ธรรมดาแล้วก็ Copy Special ทั้งหลายนะครับ ทั้งหมดครับ ทั้ง 4 ตัว โอเค สรุปนะครับ บทนี้ก็จะเรียน ไปแล้วนะครับ ก็การเลือกวัตถุ การเปิดปิด Snap การ Move เป็นหลักครับ การ Move กับการ Copy นะครับ การ Move ก็จะมีทั้ง Move Special แล้วก็ Copy Special Copy กับ Move จะมีทั้ง 2 ส่วนครับ Special เหมือนกันเลยครับ Move กับ Copy นะครับ ก็ Special ในการส่วนของ Copy จะมีเยอะนิดนึงก็ Linear Rotate Mirror Another Object นะครับ โอเคสำหรับบทนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ บทที่ 4 โอเคครับ ติดตาม